สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโรจน์มิลาดครับ วันนี้ครับเราผมไม่ได้มารีวิวเกี่ยวกับเครื่องเสียงครับ แต่ว่าผมจะมาพูดถึงเรื่องของตลาด Cryptocurrency ในวันนี้ครับ เพราะว่า ต้องบอกว่าวันนี้นี่ตลาดเนี่ยตกหล่นแดงฉานเลยครับ แล้วก็รู้สึกเป็นห่วงนะครับ กับใครที่เล่น Cryptocurrency อยู่แล้วที่สำคัญนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันที่ต้องรอดูกันเลยครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็อยู่ในตลาด Cryptocurrency นี้มาเนี่ยไม่ต่ำกว่า แปด ปีละ ผ่านมาประมาณ สาม ช่วงเวลาแล้วครับ แล้วก็พบว่า วันนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่น่าจะเป็นอะไรที่กำลังวัดว่าจะลงหรือขึ้นนะครับ ซึ่งคืนนี้นะครับเขาจะมีการประกาศเรื่องดอกเบี้ยนะครับของ รัฐบาลนะครับที่อเมริกาเนี่ย ถ้าขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยพวกเราก็คงต้องเตรียมตัวกันนะครับ แต่ว่าอย่างนี้ครับผมอยากจะมาแนะนำสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ มี Cryptocurrency อยู่ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum หรืออะไรก็ตามนะครับ ผมจะแนะนำว่าในช่วงขาลงเนี่ยควรจะทำยังไงนะครับ ซึ่งทำให้อยู่รอดในตลาดได้ครับ อันแรกนะเดี๋ยวอยากให้มาดูตรงจอตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับทุกท่านในช่วงตลาดขาลงแบบนี้ครับ อันนึงที่อยากจะแนะนำนะครับ ในเรื่องของการ ลงทุนนะครับใน Cryptocurrency อันนี้นะครับ ผมมองว่าด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปนะครับ ใน wave ครั้งนี้แล้วนะ ใครที่มีเหรียญ Bitcoin Ethereum นะฮะ ADA Litecoin อะไรก็ตามเนี่ยที่ผู้คนลงทุนอยู่นะครับ ก่อนจะถึงคืนนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนเหรียญตัวเองนะครับ ด้วยการเข้า ตัวนี้ครับ wardenswap dot finance นะครับ นะฮะตัวนี้แล้วเปลี่ยนเหรียญทุกท่านที่มีนะครับ ให้เป็น USDT ซะ นะครับ ยกตัวอย่างเนี่ย สมมติมีเหรียญ Doge อยู่เปลี่ยนให้เป็น USDT นะครับ นะครับ เพื่อให้เปลี่ยนเป็น stable coin เก็บไว้นะครับ แล้วอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผม ผมอยากจะแนะนำว่าให้เอา USDT ของท่านนะครับ นะครับ มา นี่ครับ มาฟาร์มในแพลตฟอร์มนี้ครับ pancakebunny dot finance ครับ ซึ่งเอา USDT มาฟาร์มเอาไว้ จะได้ดอกเบี้ยเนี่ย ยี่สิบแปดจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยไป แต่ จะคงเงินคุณภาพของท่านเอาไว้ครับ ท่านก็เอา USDT นะมาฟาร์มไว้นี้นะครับ ซึ่งมันจะ เห็นไหมฮะว่าผมเนี่ยได้ลองฟาร์มไว้เนี่ย หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ นะครับ มูลค่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์นะครับ ก็จะได้ดอกเบี้ยเนี่ยวิ่งไปเรื่อยๆเลย นอกจากดอกเบี้ยที่ได้นะครับ เป็น USDT แล้วนะครับ ก็ยังได้เป็น นี่ครับ เหรียญบันนี่นะครับ เหรียญบันนี่ ตอนนี้มีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์ต่อหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งหมายถึงว่าถึงเวลาที่ มีเยอะเพียงพอเนี่ย คุณก็เคลมออกมาครับ แล้วก็ไปแลกเหรียญเป็นบันนี่ นะครับ เอากลับมา ฟาร์มต่อครับ เป็นการเล่นดอกเบี้ยทบต้นแล้วรอวันเวลาที่ บิตคอยน์เนี่ยหรือเหรียญต่างๆจะเริ่มขึ้น ซึ่งไม่แน่ครับ หลังจากรัฐบาลประกาศแล้ว ถ้าดอกเบี้ยไม่ขึ้นเนี่ย เย็นนี้ โทษโทษพรุ่งนี้เช้าครับ ก็อาจจะขึ้นอีกทีก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าเราเอาเงินของเราอะเปลี่ยนเป็น stable coin แล้วมาพักไว้ณที่นี้ก่อนนะครับ อันนี้คือเป็นมุมมองของผม โอเคครับทุกท่านก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ลงทุนในเหรียญ Cryptocurrency แล้วมีความเห็นอาจจะไม่เหมือนผมนะครับ แต่ผมเนี่ยอยากให้ทุกท่านเนี่ยรักษาเงินต้นให้ได้มากที่สุด เพราะว่าตลาดนี้ยอมรับว่าผันผวนจริงๆนะครับ แล้วหลายคนเนี่ย ก็อยู่ในความคาดหวัง นะครับ จากกำไรสูงๆได้เป็นล้านๆเนี่ยอาจจะหายไปเลยก็ได้ วิธีการเนี่ยผมแนะนำว่าเอามาทำแบบนี้แล้วค่อยๆเก็บดอกเบี้ยไป นะครับ แล้วถ้า เหรียญต่างๆเนี่ย confirm นะครับ ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราอาจจะไม่ซื้อได้ต่ำที่สุดแต่ confirm ว่าขึ้นเนี่ยแล้วเราค่อยเอาเงินในเนี้ยกลับไปลงทุนอีกรอบครับ เพื่อเพิ่มความมั่งคั่งให้กับเรานะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครที่อยู่ในตลาด Cryptocurrency นะครับ สนใจหรือสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้ที่คลิปข้างล่างนี้ ผมปกติไม่ได้มาทำคลิปนี้แต่เห็น แล้วอดเป็นห่วงไม่ได้ครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนที่รู้จักกันเนี่ย ตอนนี้เริ่มกังวลกับกับเรื่องนี้ละนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับที่รับชมและหวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ